กอย่าขอไปอัปเดตเรื่องของทนายตั้มนิดนึงนะคะพี่กัสหลังจากที่ได้ให้ปากคำกับตำรวจกว่า1ชั่วโมงค่ะ เมื่อ 1 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มนะคะออกมาเปิดแชทลับที่ได้พูดคุยกับเจ้าของคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่ตนเองได้เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็นำมายื่นให้กับตำรวจค่ะแต่ว่าไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยบันทึกภาพนะคะ
ครับ
จากแชทดังกล่าวค่ะพบว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะส่งข้อความมายังเพจของสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมแนะนำตัวเองว่าเป็นตำรวจนครสวรรค์อยากขอความช่วยเหลือกรณีที่ผู้กำกับรีดยาคดีค้ายาขออภัยค่ะรีดเงินคดียาจากนั้นได้มีการส่งคลิปวิดีโอมาให้ทั้งหมด2คลิปความยาวรวมกัน9นาที50วินาทีขอให้ส่งถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากนั้นทนายให้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวไปแล้วก็พูดคุยกันถึงเวลา
อืม
6:04 น.ค่ะจากนั้นก็ไม่ได้มีการตอบโต้ในแชทดังกล่าวแล้วก็ย้ายไปสนทนาในช่องทางอื่นแทนนะคะ
อืม จากนั้น อืม
โดยนายสิทธาค่ะพูดถึงการสอบปากคำในวันนี้ว่าตำรวจได้สอบปากคำในประเด็นหลักก็คือเรื่องคลิปวิดีโอที่ตนเองเป็นคนเผยแพร่โดยมีการสอบถามเรื่องที่มาที่ไปของคลิปวิดีโอแต่เป็นการซักถามปกติไม่ได้เป็นการเค้นเอาคำตอบซึ่งตนเองไม่ได้เปิดเผย
ครับ
ชื่อรวมถึงแชทลับที่ให้ผู้สื่อข่าวดูกับตำรวจ
ครับ
ไม่ได้เปิดเผยชื่อรวมถึงแชทลับที่ให้ผู้สื่อข่าวดูกับตำรวจนะคะก็คือไม่ได้มีการเปิดเผยว่า ใครเป็นคนที่ส่งคลิปนี้มาให้ ทนาย
อืม
ทราบนะคะนอกจากนี้เนี่ยตำรวจก็ให้ยืนยันว่าคนในคลิปเนี่ยเป็นใครบ้างใช่ผู้กำกับโจ้หรือไม่โดยรองผู้บังคับการกองปราบปรามเป็นผู้สอบปากคำด้วยตนเองซึ่งรองผู้บังคับการกองปราบปรามก็ได้ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะในประเด็นที่นำคลิปหลักฐานมาให้ใช้ประกอบสำนวนคดีค่ะซึ่งทนายตั้มเปิดเผยนะคะบอกว่าส่วนตัวรู้สึกพอใจที่เข้ามาให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีพร้อมทั้งบอกว่าหลังจากนี้คงจะต้องเป็นพยานในทุกสำนวนคดีนี้และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจถ้าหากมีการเรียกเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนประเด็นที่อัยการเข้ามาดูสำนวนคดีด้วยทนายสิทธาก็มองว่าจะทำให้คดีเนี่ยมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้คือเพิ่งจะอัปเดตมาเลยนะคะเมื่อสดๆร้อนๆที่ผ่านมาค่ะช่วง
อืม ครับ อืม
1 ทุ่มครึ่งนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
นะ เอากดลงต่ำๆเลยนะไม่ต้องสูงมากเออมันขึ้นหน้าทิ่มหน้าข้อศอก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเลยครับ ครับก็วันนี้นะครับได้มีการสอบไปทั้งหมด2สำนวนนะครับ เป็นสำนวนชันสูตร แล้วก็สำนวนคดีหลักในคดีฆ่านะครับ เห็นเจ้าพนักงานตำรวจบอกว่ามีทั้งหมด 5-6 เรื่องที่จะต้องมีการสอบ แต่ว่าตอนนี้เรียกผมมา2เรื่องก่อน นะครับ มันอาจจะมีเรื่องวินัยของเจเลด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ถ้ากับประสานมาเมื่อไหร่ก็พร้อมให้ความร่วมมือนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาคดีหลักกับคดี ชันสูตรก่อนนะครับ
ตอนที่ทนายเข้าไปอะค่ะตำรวจมีการสอบปากคำในประเด็นไหนบ้างอะคะ
คือรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลอะไรเนี่ยผมยังตอบไม่ได้มากเพราะเป็น เรื่องเกี่ยวกับในชั้นสอบสวนนะครับ เอาที่พอพูดได้เนี่ย ก็มีเกี่ยวกับของผมเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเอาคลิปมาได้ยังไงคือใครอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าตำรวจเขาก็ไม่ได้อะไรมากในประเด็นนี้นะครับ ผมก็บอกว่าผมขอสงวนเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
จากห้าประเด็นต่างๆเนี่ยทนายตั้มมีความหนักใจประเด็นไหนบ้างหรือเปล่าครับหรือว่า
คือต้องบอกนะฮะว่าวันนี้นะครับคดีนี้เนี่ยคดีของผู้กำกับโจ้กับพวกเนี่ยนะครับ วันนี้ที่มาสอบนะครับเขาบูรณาการร่วมกันนะครับ ระหว่างกองปราบ ภาค 6แล้วก็ทางพนักงานอัยการนะครับอย่างวันนี้ที่สอบผมเนี่ยก็ท่านรองผู้การกองปราบมาเองท่านรองผู้บัญชาการมานะครับ แล้วก็ท่านอัยการด้วยอัยการจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อที่จะได้ให้คดีเนี้ยพิจารณาร่วมกันตั้งแต่ตอนนี้ เวลาไปถึงชั้นอัยการท่านอัยการจะไม่ต้องดูสำนวนอะไรมาก เพราะว่าได้มีการดูในเรื่องของประเด็นเอาให้มันครบแล้วนะครับ
จนมาถึงเวลานี้ครับการสอบทั้งหมดรวมถึงการเรียกทนายตั้มมาสอบเนี่ยครับทนายตั้มมีความพึงพอใจขนาดไหนในการที่ดำเนินคดีกับทั้งหมดกระบวน
ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พอใจนะครับที่วันนี้ได้มาให้การที่เป็นประโยชน์กับคดีนะครับ ก็อย่างที่ท่าน รองผู้บัญชาการท่านก็บอกก็ขอบคุณนะครับ ที่วันนี้ผมให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็เอาคลิปหลักฐานนะครับ เอาเข้ามาประกอบในชั้นสอบสวน เดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยคงจะต้องเป็นพยานนะครับในทุกสำนวนคดีนะครับ
การที่เริ่มมีอัยการนะคะเข้ามาสอบสวนร่วมกับตำรวจแล้วทนายตั้มมองว่าทิศทางการทำคดีหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะคะ
ผมว่ามีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพนักงานอัยการเนี่ยนะครับ ท่านก็เชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายทุกอย่างนะครับ คือบางทีเนี่ย พนักงานสอบสวนสอบไปเสร็จไปที่อัยการอัยการขอสอบเพิ่มนะครับ มันจะเสียเวลา แต่ว่าเรื่องนี้ท่านอัยการเนี่ยท่านลงมาดูคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ มาตั้งวันนี้นะรู้สึก3คนนะครับ มาดูประเด็นเนี่ยครบเลย เดี๋ยวพอส่งไปที่อัยการเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เป็นนานแล้วแหละนะครับ น่าจะไวขึ้นนะครับ
มีการถามถึงบุคคลที่ปล่อยคลิปให้กับพี่ตั้มไหมคะ
มีครับ
อืม
ถาม
ชื่อไหม
เขาก็ถามระบุมานะครับว่าคือใครผมได้คลิปมาได้ยังไงนะครับ ผมก็ได้บอกกับทางพนักงานสอบสวนไปอย่างที่แจ้งกับพี่สื่อไปนะครับ ว่าผมได้มาจากทางแชท Facebook นะครับ แล้วก็เขาก็บอกเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าคือใครอะไรยังไงเนี่ยผมก็บอกกับทางคณะพนักงานสอบสวนแล้ว ผมขอสงวนเอาไว้นะครับ ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องขึ้นมาให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ สำนวนเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับวันนี้เราสอบไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องอื่นเนี่ยนะครับทางตำรวจเนี่ยเขาจะเรียกอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยของตำรวจเกี่ยวเรื่องของจเลหรือว่าจะเป็นสำนวนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเกี่ยวกับผมเดี๋ยวเขาก็จะเรียกมานะครับเพราะว่าต้องให้ผมมายืนยันคลิปนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่เผยแพร่นะครับก็ต้องมายืนยันว่าเนี่ยผมได้คลิปมานะครับแล้วดูจากในคลิปนี่คือใครนะครับใช่พันตำรวจเอกผู้กำกับโจ้หรือเปล่านะครับ
ก็คือประเด็นหลักที่มีการสอบปากคำในวันนี้ก็มีเฉพาะเรื่องของคลิปวิดีโอ ส่วนประเด็นอื่นๆก็อาจจะมีการเรียกมาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของคลิปเป็นหลักนะครับแล้วก็ข้อมูลบางอย่างเนี่ยก็ให้ไปแล้วที่เป็นประโยชน์กับทางคณะพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้ อาจจะเผยแพร่ไม่ได้นะครับแต่มันเป็นความลับของสำนวนของตำรวจ